ไม่จบหรอกนะเจ้ามนุษย์ยางอืม
เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอเนี่ย
ไม่ต้องพูดมาก แกบังอาจทำให้ฉันต้องอยู่ในสภาพนี้มันไม่จบง่ายๆหรอกรู้ไหมฮะ
อืม
ร่างที่แยกจงมารวมกัน ยา เอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
เออ เออ
หืม
เออ เออเออ เอออะไรเนี่ยอุ้ย
กำลังหาไอ้นี่อยู่เหรอ
เฮ้ยชิ้นส่วนตัวของฉัน
อ้อ
<laughs> สมเป็นหัวขโมยจริงๆ
อย่าอย่านะอย่าอย่า
บินไปเลยบากี้
อ่ะ
บาซูก้า จางเยอะ อืมชนะแล้ว <laughs>
เฮ้ย